สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจวดครับพี่น้อง จวดอยู่ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับ ในช่วงเที่ยงๆ พี่น้อง เที่ยงเลยล่ะมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้า แดดพอประมาณกับขี้ฝ้า อยู่ต่ำๆ นี่พี่น้อง รอฝนอยู่นะครับ พี่น้อง มื้อนี้เอา ผูกไผ่ซางหม่น เอาไผ่ซางหม่นมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงที่เฮามีการขุดนะครับ ใส่แมคโครขุดเอาไผ่ออก แล้วก็มีการปรับบริบทพื้นที่หม่องนี้ใหม่นี่ โดยที่ให้แมคโครซอยขุด พอดีมีเทคนิคครับพี่น้อง มีเทคนิคหรือเอาเทคนิคมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับในการปลูกไผ่ ผมคิดว่าน่าจะแม่นไผ่ทุกๆ ชนิดนะ ในการรื้อจากกอเก่ามาปลูกนะครับ โดยการนี่ตัดนี่พี่น้อง ตัดลำไผ่ออกเลย อันนี้เหง้าเขาเด้ครับนี่ เหง้าไผ่ แล้วแมคโครนี่ขุดออกมาเป็นเหง้าเลย แต่ว่ามีที่แมคโครเพิ่นบอกว่าให้ไปตัดนี่ครับ ตัดต้นไผ่นี่ออก ให้เหลือแต่ตอแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกนะ ให้เขาแตก ตอนแรกก็บ่เข้าใจครับ เป็นหยังคือบ่ยกมาถึงต้นเลย เรามาปลูกบ่ได้บ่นะครับ มันนี่มีอยู่สองประเภทพี่น้อง บัดนี้นี่ มีอยู่สองอย่าง ผมพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งว่าระหว่างการตัดตอกับยกมาถึงต้นเลยนี่มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกที่ผมมองนี่ก็คือ การที่ติด 100 เปอร์เซ็นต์นะ ผมว่าตัดเหง้านี่ติดทุกต้นครับ แล้วก็มีการแตกแขนงแตกกิ่งนี่สิดีกว่าการยกมาทั้งต้น แต่ว่าการยกมาทั้งต้นนี่สิมีต้นตายอยู่เด้ ผมสิพาไปเบิ่ง นี่ อันนี้คือเอามาทั้งเหง้า มาทั้งเหง้าแล้วก็แมคโครขุดเลย นี่ครับ แล้วผมมาตัดต้นมันออก ให้เหลือแบบนี้ครับ ปลูกตอนช่วงที่บ่มีฝนเด้พี่น้อง ปลูกไว้แล้วผมก็ใส่ <laughs> น้ำหดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้นี่คือฝนมาแล้ว ต้นไผ่ซางหม่นของเฮาก็เริ่มแตกแขนงนะครับ ต้นนี้ก็เกิดนี่ครับนี่ เห็นบ่ ตัดเหง้านี่ก็เกิดอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เพราะว่าเอามาปลูกกันน้ำ เพราะว่าน้ำป่าสิมาจากทางหน้าสวนนี่พี่น้อง เป็นน้ำป่า หม่องนี้สิพังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ดินพัง เพราะว่าแรงน้ำบางครั้งมันหลาย ผมก็เลยเอาไผ่ซางหม่นมาลงดักไว้ เป็นการยึดหน้าดิน ตรงนี้มันเป็นดินทราย แต่รู้สึกว่า ครับ รู้สึกว่า แต่พอฝนมานี่นะครับ ยังบ่ทันได้เห็นมีการเปลี่ยนแปลง ยังบ่ทันได้เห็นรอยโศกรอยขาดอยู่ครับ ไปเบิ่งก่อน อันนี้ตัดอยู่ครับ นี่ตัดต้นเดียว แต่ว่าอีกฝั่งนี้บ่ได้ตัด อันนี้ตัดนะครับ ปลูกระยะห่างประมาณ 2 เมตรกว่า เกือบ 3 เมตรครับ แต่ว่าผมว่าไผ่นี่สิตายยากอยู่เด้ เนี่ย อันนี้แตกหน่อแล้วครับ นี่แตกหน่อแล้วพี่น้องเห็นบ่ นี่ อันนี้ขึ้นหน่อแล้วครับนี่ น่าจะพิสูจน์ได้ว่า นี่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮามีการตัดต้นนี่ การแตกหน่อหรือว่าการรักษาเอาชีวิตรอดของไผ่หรือของต้นไม้นี่นะครับ เขาสิไว เขาสิฟ้าวแตก เขาสิฟ้าวตั้งโตไหมครับ นี่แตกหน่อแล้วไหม นี่นะครับ ได้เห็นแล้วหนึ่งหน่อแล้วพี่น้อง เหมือนกับว่าเขาต้องฟ้าวเอาชีวิตรอดไหมครับ โดยการฟ้าวแทงหน่อมาทดแทนต้นที่เขาตัดออกไหมครับ นี่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้ที่ตัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ปลูกเป็นแถวเลยนี่ ที่ตัดต้นออก แล้วมันมีโซนทางหนึ่งทางนี่พี่น้อง ผมตัดบ่ไหว มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้บ่ได้ตัด ยกมาเทิงหน่อ แต่ว่าก็เกิดคือกันครับนี่ นี่เกิดคือกัน อันนี้นี่แม่นหน่อใหม่นี่พี่น้อง หน่อใหม่แขนงใหม่นี่แตกขึ้นมานี่ อันนี้ยกมาเทิงกอเลยนะครับ นี่ยกมาเทิงกอเลยนี่พี่น้อง อันนี้บ่ได้ตัด นี่ เป็นแบบนี้ล่ะ พุ้นน่ะ ก็ขึ้นเด้ครับ พี่น้องลองเลือกเบิ่งเด้อนะครับ ตอนนั้นผมบ่มีเวลา นี่เห็นบ่ครับนี่ อันนี้ก็แทงหน่อแล้วเด้นี่ นี่ครับ นี่แทงหน่อแล้ว นะครับ แทงหน่อแล้ว อันนี้ก็บ่ได้ตัดคือกัน ยกมาเทิงกอเลย แต่นี่ตัดนี่ครับ ฝั่งนี้ตัด ฝั่งนี้บ่ได้ตัดครับนี่ ฝั่งนี้บ่ได้ตัด ยกมานี่เอียงๆ สิเลยล่ะ เอียงต้นเก่านี่ก็บ่เป็นหยังดอกครับ เดี๋ยวหน่อใหม่เขาสิแทงขึ้นมา เขาก็สิตรง ช่วงหมู่นี้เขาก็สิแก่ เขาก็สิตายไปนะ นี่ อันนี้คือทางนี้นี่บ่ได้ตัด อุ้มมาเบิดเลยครับ แต่ว่าไผ่นี่ผมว่าเขาตายยากอยู่ดอก เขาตายยากอยู่นะครับ เอาอุ้มเขามาเขาก็เกิด ขนาดเขาตัดต้นไปปักซื่อๆ มันก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ปักลงดินนะ ขอให้มันมีความชุ่มชื้นของดิน นี่ พิสูจน์นะพี่น้อง พุ้นนะ อันนี้มาเบิ่งฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้ผมว่าน่าจะเป็นด้วยดินครับ อันนี้ผมก็อุ้มมาทั้งกอคือกัน นี่อุ้มมาทั้งกอคือกัน อันนี้น่าจะเป็นด้วยดินพี่น้อง เนื่องจากว่าดินเนี่ยตรงนี้เป็นดินแข็ง เฮ็ดให้เห็นบ่ครับ ใบเขาสิห่อลงหลายแล้วก็ใบโลนใบแห้ง ฝั่งทางพุ้น มีต้นตายอยู่สองต้น นอกนั้นนี่เป็นใบห่อใบเหี่ยวลงมา อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าดินนะ มีส่วนนะครับ อันนี้คือผมย้ายมาหว่างเดือนพฤษภานี่ครับพี่น้อง พฤษภานี่เข้าเดือนมิถุนา แปลงนี้นะครับ ตะกี้เป็นผมปลูกไผ่เด้ ถ้าพี่น้องติดตามสวนไร่นาป่าตาเสริฐจะเห็น บัดนี้นี่ผมปลูกไผ่แล้วผมมีการบำรุงเนาะ ใส่ปุ๋ยมูลขี้หมู ปุ๋ยขี้งู ขี้งัว บำรุงดิน เพราะว่าดินมันเป็นดินบ่ดีนะครับ ว่าสิเอาไผ่มาลง แต่ว่าไผ่นี่ มันเติบ มันว่าไงว่าเฮาย้ายมาเพื่อที่สิให้มันเหมาะ คือเอามาใส่บริเวณขอบบ่อนี่ ไอ้ขอบถนนนี่พี่น้อง โทษทีครับ ขอบถนนนี่นะครับ แล้วเฮาก็เอาพื้นที่จุดนี้มาไว้แต่เฮ็ดนาข้าว รู้สึกว่าข้าวงามพี่น้องเบิ่ง ข้าวงามไหม พุ้นน่ะ ข้าวแตกกอดีแล้วก็บ่มีหญ้าเลยพี่น้อง หญ้าบ่หลายเลย พุ้นน่ะ นะครับ บ่มีหญ้าเลย ผมก็เลยต้องเพิ่มน้ำ ตอนนี้ผมเพิ่มน้ำ เอาน้ำมาใส่ เพราะว่ารอน้ำธรรมชาตินี่ ส่วนเขาสิมา ผมบ่ฮู้ว่าฝนสิมาหรือเปล่า แล้วบัดนี้ผมฝังท่อจากแปลงนาไปใส่สระครับ ถ้าเกิดน้ำหลายนี่อยู่ สิมาขังอยู่ในแปลงนาหม่องนี้ครับ แปลงนี้ครับ คันหลายเกินไปเขาก็สิล้นลงสระ ผมก็เอาไปเก็บไว้ในสระอีก แต่ว่า ตอนนี้ผมรอน้ำฝนบ่ไหว ผมก็เลยหันโซลาร์เซลล์นะครับ เอาน้ำจากบาดาลโซลาร์เซลล์ขึ้นมาลงเลย มาเบิ่งกันพี่น้องว่า น้ำที่บ่มีการพัก นี่แอดมินผมกำลังต่อน้ำมาอยู่ น้ำบ่มีการเอามาพักไว้บ่อไว้สระนี่ เฮาสูบขึ้นมาจากใต้ดินขึ้นมา เอามาลงแปลงข้าวเลยนี่สิเป็นจั่งใด แต่ว่าก็มีความคาดหวังอยู่ว่า ถ้าเกิดนะครับ ฝนตกลงมาก็สิมีการเจือจางนะครับ เพราะว่าน้ำฝนนี่ไนโตรเจนเขาหลาย เขาอาจสิมีการเจือจางกับน้ำที่จากใต้ดินที่เฮาเติมลง มีความคาดหวังนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ ฝนบ่ทันมา เฮาก็เลยเอาน้ำลงใส่ซะก่อนนะครับ เพราะว่าข้าวงามเลยพี่น้อง โอเคหรือยัง โอเคแล้วใช่ไหม นี่ครับ ก็เอาเรื่องไผ่มาให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเอามาปลูกนี่มีทีมงานแมคโครเพิ่นบอกให้ฟังว่า พี่ถ้าเกิดเอาไผ่มาปลูกนี่ต้องตัดเด้อ ไปตัดเหง้าออก ผมสิปลูกให้ คันบ่ซั้นเนี่ยต้นไผ่สิตายนะ คันยกมาปลูกนะ อันนี้ก็พิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า ถ้าเกิดตัดเหง้านะครับ ก็เป็นดังภาพที่พี่น้องเห็นที่บ่าวยุทธเว้าให้ฟัง คันบ่ตัดก็เห็นดังภาพที่พี่น้องนี่แหละ เห็นนี่แหละ พี่น้องก็เลือกเอาครับว่าสะดวกแบบใด สะดวกแบบใดในการย้ายไผ่นะครับ ตัดเขาก็เพิ่ม <laughs> การเพิ่มงานนะครับ ว่าตัดก็สะดวกสำบาย แต่ว่าคันไผ่ต้นใหญ่ก็สิยากแหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้คือตัด นี่ก็บ่ตัดนะครับ พุ้นนะ ไผ่ซางหม่นนี่ย้ายอยู่หม่องนี้ อยู่หม่องนี้ย้ายมาเบิดเลยครับ ลงตามถนน นี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สั้นๆ ครับพี่น้อง เอาเรื่องไผ่กับเรื่องข้าวงามมาอวดพี่น้อง มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ถือว่างามเลยครับนี่ ข้าวก็ได้นะครับผม <laughs> ข้าวปริญญาโท แอดมินว่านะครับ ปริญญาโทนะครับ สระโอ ทอทหาร รอเรือเด้อพี่น้องเด้อ โทอย่างเดียวครับ ไถให้แน่ โรตารี่ให้แน่ หว่านให้แน่ อยู่นี่แหละครับ นี่ปริญญาโท ได้ส่ำนี้แหละครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ